โดนผู้หญิงหรือผู้ชายหรือแฟนเขาเนี่ยอดีตเนี่ยทำร้ายมาแล้วเขาก็ยังเหมือนแบบแผลยังสดอยู่หรือเปล่านะแล้วเขาก็แบบคิดมากนะคะวิตกกังวลแล้วก็เนี่ยแล้วสองอันเนี่ยก็คือเขายังไม่เปิดใจง่ายๆหรอกคนคนนี้แบบมันแผลมันสดอยู่แล้วเขาเป็นคนที่แบบว่าเนี่ยวนเวียนคิดอยู่แต่เรื่องเนี่ยความทรงจำเนี่ยนะ หรือถ้าเกิดคุณเป็นคนเก่าของเขาเนี่ย นะเขาก็อาจจะวนเวียนคิด ภาพคุณในความทรงจำอยู่ในมโนจิตอยู่งั้นแหละ แล้วก็เป็นคนที่ ไม่น่าจะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ถ้าเขาจะทำอย่างเดียวก็คงเขาอาจจะเนี่ยก็ไม่รู้ว่า จะไปง้อแฟนเก่าเขาจะทำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคนคนนี้แบบโอ้ ก็ดูยากค่ะดูยากเป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรยึดติดนะคะไม่ปล่อยวางนะมีความรู้สึกว่า energy เขาเป็นแบบนั้น นะไป กองที่หนึ่งจบไปนะโอ้ยเครียดมากเปิดมาทางที่วันวาเลนไทน์ความรักจะมีอะไรดีๆนะ energy หนึ่ง ไม่เป็นไรนะคะถ้าไม่ตรงก็ไปเลือกกองอื่นนะคะหรือก็คลิปอื่นนะเพราะว่า energy มันออกมาอย่างนี้จริงๆจะอ่านบอกว่า อุ้ยตายความรักสดใสหอมหวานเขาจะมายื่นช่อดอกกุหลาบ ก็ไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีอ่ะมันไม่มีไพ่ถ้วยมาเลย มีแค่5ถ้วยมีพลังงานของ energy ที่ เลิกลากันไปนะคะไม่มีอะไร ในความสัมพันธ์ อ่ะคราวนี้มาดูกันว่า มาดูกันหน่อยว่า คนที่คุณ โอ้ยขออภัยค่ะ ระบบสัมผัสก็แย่อย่างนี้ ไป คนที่คุณมาถามถึงเนี่ยเอ้ยกองที่หนึ่ง ใครจะมายื่นช่อดอกไม้ให้คุณ ว่าอายุน้อยกว่า Sun เป็นคนสดใสร่าเริง friendly ขี้เล่น พลังงานราศีมังกรได้ว้าย คนที่เคยช่วยเหลือคุณเคยคนอาจจะเป็น คนที่คุณรู้จักอยู่แล้วหรือเปล่า ให้ระวังให้ดีคนคนนี้เป็นคนมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะราศีมังกรพลังงานเดวิลขึ้นมาเลย นะเป็นคู่กรรมคามานะคะโอ้มีแต่พลังงาน หมอเห็นแล้วหมอก็ปวดหัวปวดหัวด้วยเนาะ ระวังให้ดี ชอบคุณแต่ตัวเองก็มีครอบครัวอยู่แล้วหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะเป็นคนวันอาทิตย์เหรอ The Sun ธาตุดินใช่ไหมเขาคนนี้จะพาคุณไป เฉลิมฉลองดื่มกินไม่อยากจะพูดว่าเขาดึงคุณเข้าไปอยู่ใน third party ได้เป็น2กรณีนะคะเคสแรกถ้าคุณยังไม่รู้จักเขาคนคนนี้ดูให้ดีๆค่ะอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วแล้วก็พาคุณแบบอยากชวนคุณไปเดทไปกินไปเที่ยวไปดื่มอะไรประมาณนี้นะระวังให้ดี เขาจะเข้ามาวาเลนไทน์ หรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นก็ได้นะพลังงานเราไม่ได้กำหนดว่าเมื่อไหร่นะคะ ไม่มีช่วงเวลา แต่จริงๆแล้ว energy นี้มันก็อยู่ได้ไม่เกิน1เดือนหรอกนะคะ โอเคให้ระวังนะคะธาตุดิน King of Pentacles คนคนนี้เป็นคนที่ มีฐานะนะมีหน้าที่การงาน แต่เขาอาจจะแอบแฝงนะคะมีครอบครัวอยู่แล้ว แต่ช่วงยังรักความสนุกสนานเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยนะเห็นไหม Eight of Pentacles อาจจะมีของกำนัลของมีค่ามาเปย์คุณนะ1เหรียญ แต่จริงๆแล้วครอบครัวอยู่เบื้องหลังนะจ๊ะ รักสนุกแต่ไม่ผูกพันระวัง มีตังค์ เนี่ย คนคนนี้อาจจะเป็นพวกสายเปย์นะพวกแบบว่าชอบ เรื่องพวกนี้นะชอบเรื่องอาจให้ระวังให้ดีอาจจะชอบเรื่องเซ็กเรื่องนะ sexual นี่แหละนะคะคือพวกความหลงไหลอะไรภายนอกนะรูปลักษณ์ภายนอกของคุณอาจจะเข้ามานะคะแบบมาเปย์เงินเปย์อะไรอย่างเงี้ยนะ9เหรียญมันก็เกิดขึ้นนะ ให้ระวังให้ดี